สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรอุปถานนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชค่ะ เอ่อวันนี้นะคะ น้องปีสองเนี่ยจะมาขอติดตามภารกิจของพี่ปีสามค่ะ ในการใช้หุ่น simulation ค่ะ ซึ่งน้องปีสองนะคะยังไม่เคยได้ลองเรียนเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูพี่ปีสามกันนะคะว่าจะเข้มข้นขนาดไหนค่ะ ตามกันเลยค่ะ
ธรรมชาติที่นั้นครูไปตามธรรมชาติ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สามค่ะอาจารย์ โอเค วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์จำลองเสมือนจริง โดยใช้หุ่นที่เรียกว่า SimMan ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเอ่อเราก็จะไปดูนะคะว่าหุ่น simulation เนี่ยทำอะไรได้บ้างค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะนักศึกษาครูก็จะมาแนะนำว่าหุ่น SimMan ตัวนี้ค่ะนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะอ่าอันดับแรกที่นักศึกษาเห็นตอนนี้หุ่นเป็นไงคะ
กระพริบตา
อ่ากระพริบตากระพริบตาได้อย่างเดียวหรือเปล่า เขาหลับตาได้ด้วยนะคะอ่านะคะกระพริบปุ๊บหลับตานะคะ หลับตาได้นะคะ แล้วก็เป็นไงคะที่ปากเขามีฟันไหม
มีฟัน
มีฟันด้วยฟันแล้วก็สามารถที่จะอ้าปากได้ด้วยนะคะ มีประโยชน์ยังไงเอาไว้เวลาที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ตอนนี้เป็นไงคะ มีเสียงเลยพอครูไปสัมผัสมีเสียงไอออกมานะคะ มีเสียงไอได้ เสียงอ้วกได้นะมีเสียงอาเจียนนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้คนไข้อาการเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าคนไข้นิ่งไปเป็นไงคะ หลับตาแล้วด้วยนิ่งด้วย คนไข้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระดับความรู้สึกตัวอาจจะลดลง อาจจะต้องอะไรคะ ช่วยช่วยใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรประมาณนี้นะคะ ที่นักศึกษาสังเกตเห็นอะไรอีกบ้าง
ทำไมมันหายใจได้แบบนี้คะ
โอ้หน้าอกมันขยับใช่ไหมคะอ่าเพราะนั้นเราก็ต้องมาพิสูจน์กันดูว่าที่ทำไมหน้าอกขยับมีอะไรเกิดขึ้นนะคะดูนะคะ ขยับจริงหรือเปล่า ขยับได้จริงหรือเปล่านะคะ เหมือนคนจริงไหมหายใจแล้วมีอะไรอีกคิดว่า
จะได้ยินเสียงหัวใจเต้นไหมคะ
อ่าหัวใจมันอยู่ด้านไหนคะ
ด้านซ้าย
อ่าด้านซ้ายเพราะฉะนั้นด้านซ้ายน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ
อาจารย์คะหนูขอฟัง
เอานักศึกษาลองดูลองฟังดูเลยค่ะ ลองสัมผัสดูเลยว่าหัวใจเป็นยังไงบ้าง เต้นจริงหรือเปล่านะคะ เหมือนคนจริงไหมเนี่ยเออนะคะตำแหน่งของหัวใจอ่านักศึกษานะคะ ได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะอาจารย์
โอ้โหชัดเจนนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาค่อยมาฝึกฟังดูนะคะ ทั้งเสียงปอดและก็เสียงหัวใจเหมือนคนจริงทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยนักศึกษาได้เรียนรู้นะคะ เหมือนกับสภาพจริงนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีตัวที่บ่งบอกว่าเครื่องนี้สามารถที่จะทำงานได้จริงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวควบคุมนะคะ ตัวที่จะแสดงนะคะว่าค่าต่างๆอะค่ะที่คนไข้หายใจเนี่ยมีจริงไหมนะคะ ก็จะแสดงแบบนี้ค่ะ ค่าของการหายใจนะคะ สิบเจ็ด ครั้งนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจตัวบนนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะคะ ค่าของออกซิเจน เซต อ่า สามารถจะวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วความดันโลหิตล่ะ ทำได้ไหมนักศึกษาคิดว่าทำได้ไหม
หนูคิดว่าทำได้นะคะอาจารย์หนูเห็นมีพับติดอยู่ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เขาก็ดีไซน์มาให้มันไฮเทคโนโลยีใช่ไหมคะ สามารถที่จะวัดความดันได้นะคะ ความดันโลหิตนี้เราก็วัดเหมือนจริงทุกอย่างเลยนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่จะโชว์ในเรื่องของสเกลว่าความดันมันขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวบีบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้หูฟังเหมือนเดิมนะคะ หูฟังเราก็วางแนบลงบนเส้นเลือดนะคะ ที่แขนนะคะ อ่า นะคะ หลังจากนั้นก็เราก็บีบนะคะ เพื่อที่จะให้ pressure หรือว่าความดันมันขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยค่าความดันมันก็จะโชว์เป็นไงคะ อ่า โชว์ที่หน้าจอ ตอนนี้ความดันเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบสามแปดสิบสองค่ะ
อ่า ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ความดันก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นอะไรคะ เป็นสภาพที่เสมือนจริงมากที่สุดนะคะ มีทุกอย่างนะคะ มีทั้งอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ อัตราการหายใจนะคะ ออกซิเจนที่ปลายนิ้วว่าตอนนี้คนไข้หายใจออกซิเจนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความดันโลหิตนะคะ เราก็จะได้รู้เป็นเบื้องต้นนะคะ อันนี้ก็คือการแนะนำหุ่นนะคะ ว่าหุ่นตัวนี้มีสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ โดยเอาหุ่นผสมผสานกับกรณีที่เราจะศึกษานะคะ ก็ที่ครูแจ้งไปเราวันนี้เราจะศึกษากันเรื่องอะไรนะคะ
เรื่อง hypovolemic shock ค่ะหรือว่าการสูญเสียเลือดค่ะ
อ่า อ่า การสูญเสียเลือดออกจากร่างกายนะคะ เขาก็ทำให้คนไข้มีภาวะช็อกใช่ไหม เราจะให้การพยาบาลอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ลองจำลองหุ่นเนี้ยเป็นคนจริง แล้วเราดูซิว่าเราจะให้การพยาบาลอย่างไรบ้าง การพยาบาลในระยะแรกในเบื้องต้นนะคะ เพื่อช่วยในกรณีที่คนไข้มีภาวะของการช็อกจากการเสียเลือดเสียน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นักศึกษามีข้อสงสัยไหม
หนูอยากจะหนูอยากจะไปลองเล่นละค่ะอาจารย์
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอเค ถ้า step เป็นแบบนี้นะคะ step มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ในการช่วยคนไข้เอาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็เริ่มทำกันแล้วค่ะ เราก็ไปดูนะคะว่าพี่เขาเนี่ยจะทำได้ไหมค่ะลุ้นกันเลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะผู้ป่วยจะเป็นอะไรไหม
ค่ะถ้าคนไข้คลางแบบนี้ใช่ไหมคะเราต้องทำไงคะ
เอ่อวัดสัญญาณชีพ
อ่าเราจะประเมินในเรื่องของความดันโลหิตอัตราการหายใจนะคะคนไข้หายใจเป็นไงนี่
เอ่อ
อ่าหายใจเร็วนะคะอัตราเท่าไหร่คะ
เอ่อสามสิบครั้งต่อนาทีค่ะ
เราดู อ่าสามสิบครั้งอ่ะความดันโลหิตเท่าไหร่เราก็ต้องประเมินในเรื่องของความดันโลหิตนะคะ ค่ะ
เอ่อความดันแปดสิบห้าสิบค่ะ
อ่าความดันโลหิตแปดสิบห้าสิบเราต้องทำไงต่อคะ
เอ่อ in charge คะ
อ่า
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
เอ่อผู้ป่วยหายใจเหนื่อยค่ะแล้วเอ่อความดันแปดสิบห้าสิบค่ะ
อ่าหายใจเหนื่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวทีมคะ เดี๋ยวขอเป็นออกซิเจน mask with bag ด่วนเลยนะคะค่ะสักครู่นะคะ
ความดันต่ำเราทำประเมินดูแล้วนะคะเราช่วยอะไรคนไข้ได้อีกคะ
อ่าสามารถเอาหมอนออกได้ค่ะ
อ่าค่ะ เราหมอนออกเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบให้ออกซิเจนด้วยใช่ไหมคะออกซิเจนชนิดนี้เขาเรียกว่าออกซิเจน mask with bag นะคะเราจะต้องให้อะไรคะ bag หรือว่าอะไรคะหรือถุงเนี่ยโป่งอยู่ตลอดนะคะแล้วก็คนไข้ก็จะได้รับออกซิเจนนะคะ ตามที่ต้องการนะคะตอนนี้เราสามารถจะประเมินออกซิเจนที่ปลายนิ้วคนไข้ได้ด้วยนะคะออกซิเจนปลายนิ้วคนไข้ได้เท่าไหร่คะ
เอ่อเก้าสิบค่ะ
อ่าตัวสีเหลืองนะคะแถบที่แถวที่สองตัวสีเหลืองนะคะก็ได้เก้าสิบนะคะเราก็ต้องค่ะได้เก้าสิบนี่เราก็ต้องมาเช็คนะคะว่าเราให้ออกซิเจนคนไข้เนี่ยถูกต้องไหมนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ประเมินแล้วทำไงต่ออีกคะ
อ่าสามารถโทรรายงานแพทย์ค่ะอาจารย์
อ่าต้องรีบโทรรายงานแพทย์เลยค่ะคนที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโทรมาจากวอร์ดศัลยกรรมชายหนึ่งนะคะค่ะคุณหมอคะอ่าคนไข้เตียงห้านะคะที่ชื่อนาย SIM MAN นะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะแล้วก็อ่า head injury นะคะตอนแรกเนี่ยตอนนี้ค่ะอัตราการหายใจของเขานะคะอยู่ที่สามสิบครั้งต่อนาทีค่ะแล้วก็ความดันโลหิตเนี่ยจากที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะคะลดเป็นแปดสิบ ห้าสิบค่ะคุณหมอเดี๋ยวเชิญคุณหมอเข้ามาดูหน่อยนะคะ ค่ะ
ได้ครับ ครับคนไข้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือความดันต่ำเหลือแปดสิบ ห้าสิบค่ะคุณหมอแล้วก็อัตราการหายใจเนี่ยอยู่ที่สามสิบ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอนะคะก็ได้เข้ามาดูนะคะอาการของผู้ป่วยค่ะ
ครั้งต่อนาทีค่ะสามสิบหกค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะเอ่อทำการรักษาต่อยังไงต่อค่ะใช่ไหม
เดี๋ยวหมอให้โหลด ไอวี ไปก่อนนะครับให้เป็นโหลดศูนย์จุดเก้าโซเดียมคลอไรด์นะครับโหลดไปสัก ห้าร้อย ซีซีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว repeat บี พี ซ้ำให้หมอนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวทีมค่ะเดี๋ยวขอเป็นเปิดเส้นให้สารน้ำนะคะเป็น ศูนย์จุดเก้า normal saline นะคะ loading ห้าร้อย ซีซีค่ะ
ตอนนี้นะคะเอ่อพี่นะคะก็กำลังให้เปิดเส้นไอให้ ไอ วี นะคะหรือว่า ไอ วี fluid ค่ะหรือที่น้องๆรู้จักนะคะก็คือการให้น้ำเกลือนั่นเองค่ะ
ระหว่างที่เราให้สารน้ำอยู่ใช่ไหมคะ ตอนช่วงนี้เราก็จะต้องประเมินในเรื่องของสัญญาณชีพอยู่ตลอดนะคะ อาจจะต้องทุกห้านาทีนะคะ ตอนนี้ครูดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอัตราการเต้นของหัวใจจะช้าลงนะ คนไข้ก็หายใจลดลงด้วยนะคะ ลองลองวัดความดันดูซิความดันได้เท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้ความดันโลหิตอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็เอ่ออัตราการหายใจนะคะ สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ แล้วก็เอ่อการเต้นของหัวใจอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ
ค่ะ เป็นแบบนี้เราต้องเป็นไงคะ รีบรายงาน in charge เลยค่ะ
In charge คะคือตอนนี้นะคะ ความดันโลหิตยังต่ำค่ะ อยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ แล้วก็อัตราการหายใจอยู่ที่ สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ แล้วก็การเต้นของหัวใจนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะตอนนี้นะคะ ผู้ป่วยนะคะอ่าความดันโลหิตเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยก็คืออยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ แล้วก็อัตราการหายใจเนี่ยสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวเตรียมใส่ท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยนะครับ
ในระหว่างก่อนที่จะใส่ท่อช่วยหายใจให้กับคนไข้สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมแล้วก็ต้องให้กับคนไข้ในช่วงนี้นะคะก็คือในเรื่องของการให้ออกซิเจนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากออกซิเจนธรรมดาเป็นใช้ลูกบีบนะคะเขาเรียกว่า Ambu bag นะคะ เดี๋ยวเราไป ให้คนไข้กันเลยนะคะ เราต่อออกซิเจนก่อนค่ะ แล้วก็เราก็วางแบบนี้นะคะ ตัวแฟตัว face อะค่ะ ให้ทางด้านที่เป็นมุมแหลมเนี่ยอยู่ทางด้านบนค่ะค่ะนักศึกษาอีกคนนึงเป็นคนบีบนะคะ แล้วก็อีกคนนึงมาอยู่ทางด้านหัวนะคะอ่านะคะ แล้วก็จับเป็นรูปตัว C นะคะ แล้วก็กระดกขึ้นค่ะเลยค่ะ
อาจารย์คะ ผู้ป่วย asystole แล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ asystole คือ
เออหัวใจหยุดเต้นค่ะ
อ๋อ ถ้าหัวใจหยุดเต้นแล้วต้องทำไงคะ
ซี พี อาร์ ค่ะ
ซี พี อาร์ ก็คือช่วยฟื้นคืนชีพใช่ไหมคะ โดยทันทีเลยค่ะ
หมอคะผู้ป่วยอะซิทาลีนค่ะ
ครับขออะดรีนาลีนสองแอมป์ครับ
รับทราบค่ะหมอ
ครับเตรียมใส่ท่อครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเอ่อคุณหมอนะคะกำลังใส่ท่อช่วยหายใจให้ผู้ป่วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเออพี่ๆนะคะก็ช่วยเออใส่ท่อช่วยหายใจของคนไข้ได้สำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวพี่ๆจะทำยังไงกันต่อไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว เราใส่เครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะนักศึกษานะคะ เราก็ต้องมาประเมินสัญญาณชีพนะคะ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณชีพที่เราต้องประเมินก็คือเรื่องอะไรบ้างคะ ความดันโลหิตใช่ไหมคะ ชีพจรโดยการจับหรือไม่ก็ heart rate ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ เราสามารถดูได้จากมอนิเตอร์นะคะ แล้วก็อัตราการหายใจนะคะ ทั้งจากตัวผู้ป่วย แล้วก็จากมอนิเตอร์เราจะสามารถประเมินได้นะคะ สาวลองประเมินเลยค่ะ
เอ่อค่ะความดันโลหิตตอนนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ เก้าสิบค่ะแล้วก็เอ่อ heart rate นะคะอยู่ที่แปดสิบค่ะแล้วก็อัตราการหายใจนะคะอยู่ที่สิบเจ็ดครั้งต่อนาทีค่ะ
ออกซิเจน sat เป็นยังไงคะ
ออกซิเจน sat เอ่อ
อ่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าออกซิเจนที่ปลายนิ้ว เก้าสิบเก้า ก็แสดงว่าคนไข้เป็นไงคะอยู่ในภาวะที่เป็นปกตินะคะค่ะ
ปกติแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หลังจากช่วยคนไข้ไปแล้ว
อาจารย์สำหรับหนูนะคะ หนูก็คิดว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับวิชาชีพพยาบาลค่ะ เพราะว่าหากเราสื่อสารกันผิดพลาดกันภายในทีมนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้ป่วยได้เช่นกันค่ะ
ค่ะและการช่วยเหลือคนนะคะทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีคุณค่าและก็มีเกียรติในวิชาชีพและกับตัวเองมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วก็หนูนะคะหนูก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะขนาดแค่ช่วยเหลือหุ่นไทยหนูก็ยังรู้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าหนูช่วยเหลือคนจริงๆหนูจะรู้สึกภูมิใจมากกว่านี้เลยค่ะอาจารย์
เย้ในที่สุดนะคะ พี่ๆของพวกเราเนี่ยก็สามารถนะคะช่วยผู้ป่วยของเราได้ค่ะ ปีหน้าเนี่ยพี่จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยน้องมากันเยอะๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย แล้วก็เราจะมาเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันที่
เจอกันที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เย้
ความสำเร็จครั้งนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าผู้อยู่ของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างค่ะมาดูเลยค่ะ